เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง เอามาประชิดรวมกัน เอามาสองมุมฉาก เส้นตรงสองเส้นนี้ ทำมุมเป็นแฟนกัน ส่วนเธอกับฉันยังอยู่ในวัยศึกษา ย่อมดีหนักหนาเป็นเส้นขนานกัน เพราะเส้นขนานไม่มีพรากจากกัน ว่าเรียนจบเมื่อไหร่ช่วยกัน จุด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 เยี่ยมมาก เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง เอามาประชิดรวมกัน แล้วก็สองมุมฉาก เส้นตรงสองเส้นนี้ ทำมุมเป็นแฟนกัน เส้นตรงอย่างฉัน จะขยันศึกษา ไม่ทำเชื่องช้าหรือทำขี้เกียจเป็นเส้นงอ ไม่ให้ใครติฉิน ไม่ปีนเส้นเธอก่อน ว่าเรียนจบเมื่อไหร่เอ้าจุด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  เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง มาชิดรวมกัน เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง เอามาชิดรวมกัน แต่ว่าสองมุมฉาก เส้นตรงสองเส้นนี้ ทำมุมแฟนกัน ขอเพียงแค่เธอก็อย่าไปลงเส้นใหญ่ ที่เรียกกันทั่วไปเส้นใหญ่คือเส้นก๋วยจั๊บ เร่งเรียนเข้าไป เอาเกียรตินิยมมาประดับ เรียนจบเสร็จสับ จุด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  เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง เอามาประชิดรวมกัน แต่ว่าสองมุมฉาก เส้นตรงสองเส้นนี้ ทำมุมเป็นแฟนกัน เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง เอามาประชิดรวมกัน แต่ว่าสองมุมฉาก เส้นตรงสองเส้นนี้ ทำมุมเป็นแฟนกัน เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง เอามาประชิดรวมกัน แต่ สองมุมฉาก เส้นตรงสองเส้นนี้ ทำให้เป็นแฟนกัน สุดรัก
อีกหนึ่งประสบการณ์ดนตรีบนเวที The Session นะครับจิ๊บวสุแสงสิงแก้ว
ขอบคุณครับ
และ Jetseter ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยทั้งคู่นะครับทำให้เราสุขกันทั้งบ้านแล้วก็ที่เวทีแห่งนี้นะครับ
ขอบคุณด้วยครับผม ครับ
จิ๊บวันนี้เขา high energy มากๆเลยนะครับ
สุดยอดสุดยอดมากครับ
ครับทราบว่าจะได้มาขึ้นเวทีปรากฏการณ์ดนตรีนะครับ The Session นะครับเจอทั้งพี่หมึกเจอน้องโก้เจอทุกท่านอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มาแจมกับขวัญใจไอดอลรุ่นใหม่อย่าง Jetset'er นี่โอ้โห
นี่
ขอบคุณมากครับ
ตื่นเต้น
นิกกี้เชิญตรงนี้เลย
เย้
นี่ต้องถามก่อนดีกว่าแล้ว Jetseter รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โอ้โหตื่นเต้นมากๆไม่แพ้กันเลยครับผมคือผมรู้สึกเป็นเกียรติมากด้วยเพราะว่าทุกคนบนเวทีนี้ก็คือไอดอลของพวกเราหมดเลยเพราะนั้นก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้เล่นดนตรีด้วยกันมาร้องเพลงด้วยกันด้วยนะครับคือพี่จิ๊บมาร้องเพลงกับผมด้วยพี่โก้ได้เป่าแซกกับเพลงที่พี่โอได้โซโล่ไว้ในอัลบั้มที่2ด้วยคือเป็นความฝันของพวกเราเลยต้องขอบคุณ
ค่ะ
The Session มากด้วยครับผม
อ๋อ
โอเคนะครับ และท้ายที่สุดในรายการในวันนี้นะครับขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ลานพาร์คพารากอนแห่งนี้ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับและผู้สนับสนุนรายการของเราทำให้เกิดประสบการณ์ดีๆประสบการณ์ดนตรีวันนี้บนเวที
ครับผม
The Session นะครับ d t a c Deezer ครับ Euro Custard Cake สายการบินไทยแอร์เอเชียน้ำมะพร้าว Magic Farm Fresh และ amonmovie.com ครับ
ค่ะเราต้องขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ค่ะไทยประกันชีวิตสยามพารากอนแบงคอกไฮไฟสยามเซ็นเตอร์และห้องอาหารสีฟ้าด้วยค่ะ
The Session ปรากฏการณ์ดนตรีไร้กำแพงค่ายไม่จำกัดแนวดนตรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เยี่ยมครับ